ชนะเด็ดมะนาวไปใส่น้ำพริกซะหน่อย อยู่คนเดียวกินไปตามมีตามใช้ โอ้ยมะนาวปีนี้แพง ของฉันน่ะเป็นลูกดกตลอด ได้ตังค์อีกแล้ว คงไม่มีใครมาแอบขโมยนะมะนาวแพงๆอยู่อย่างนี้
เฮ้ยนั่นไงมะนาวลูกใหญ่ๆของยายตู่อะ
นั่นไง ยายตู่ที่ต้นมะนาวพอดีเลย
ใช่ ยายตู่ครับ
อ้าว
ขอมะนาวหน่อยได้ไหมครับ
ตู่ครับ
แต่เด็กเจ็บ
ได้ไหมครับ
พาเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ย
ก็ผมอยากกินน้ำมะนาวครับ
อยากกินน้ำมะนาวเหรอ
ใช่ครับ
ฉันขายลูกละ5 บาท6 บาทนะ โอ้ยเดี๋ยวลูก5-6 บาทถูกไปหน่อย ต้องลูกละ30 บาท
ฮะลูกละ 30
ลูกละ30 บาทแพงเกินใช
ช่วงนี้มะนาวแพงอยู่นะจะเอาหรือไม่เอาล่ะเนี่ยเห็นไหมของฉันมีคุณภาพทั้งนั้นเลยเห็นไหมนะดูสิกำลังสดเต่งตึงเลยนะ
่ แต่พวกเราเงินไม่พอ
ใช่โอ
แล้วมี
เรา
้
เท่าไหร่ล่ะ
มีเงินแค่20เอง
อ๋อ20 บาทหรอกเหรอ
ใช่
ใช
20 บาทเดี๋ยว
่
จะซื้อจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เอาได้20 บาท20 บาท เอาเนี่ยมะนาวเน่าฉันขายแกแค่20 บาท
มันกินไม่ได้อ่ะ
ตั้ง 2 ลูกอยู่นะ
มันกินไม่ได้หรอก
มันยังเปรี้ยวอยู่รสชาติมันไม่ได้เปลี่ยนหรอกถึงมันหล่นตกพื้นแล้วก็เหอะ
ได้ ยายเอาคืนไปเลยครับไม่กินก็ได้
ใช่
ไม่เอาเหรอ ขายให้ถูกๆก็ยังไม่เอาเลยเจ้าเด็กพวกนี้ดูสิให้ตั้ง2
กลับบ้านกันดีกว่า
ลูกเอาแค่20 บาทเองไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไปขายคนอื่น ขายราคาได้เยอะกว่าขายพวกเจ้าได้อีก
ยายตู่ขี้งกเหมือนที่นายว่าจริงๆเลยนะเพิร์ด
ใช่
เราไปขโมยกันไหม
เฮ้ยดีดีดีงั้นไปเลยไหมล่ะ
ไป
ไป ยังไงถามลูกเนี้ย เอาเลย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 
เก็บเลยเก็บเลย
ลูกเจอเหลือเกิน
ใช่ นี่
นั่นแหละ
โอ๊ย ถูกน้ำมะนาวตามมา
จริงเหรอ
ใช่ โอ้โห
ไหนดูสิ
เจ็บจังเลย
ไอ้
โอ้โห
โอ้ โหโดนเหมือนกันเลยอะ
ไอ้เจ้าเด็กพวกนี้อีกแล้วเหรอสงสัยคงจะกลับมาขโมยมะนาวฉันอีกแล้วเนี่ยน้ำมะนาวตามมาแล้วใช่ไหมล่ะตามสนองแล้วใช่ไหมล่ะพวกแกเนี่ย <laughs> สะใจยายตู่จริงๆเลย
ฮะยายตู่มา
ยายตู่มา
ผมขอโทษครับ
ไป
เด็กแสบ เป็นไงนะจำไว้นะน้องๆหนูๆนะการขโมยของคนอื่นน่ะเป็นสิ่งไม่ดีนะลูกนะเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีดูตัวอย่างยายตู่สิงกไม่มีใครเกินล่ะในละแวกนี้แต่ยายตู่ไม่เคยขโมยของใครนะลูกๆหลานๆนะจำไว้นะลูกนะ <laughs>